สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 เมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดูความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษายน EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า9ดาบนะครับหรือว่า Nine of Swords เข้ามาเห็นภาพของความรู้สึกของคนหนึ่งที่เขาเคยมีความสุขร่วมกันมาก่อนมันเป็นภาพของความรักที่มองเห็นเงาสะท้อนอ่ะฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีสิงห์ท่านเนี่ยเหมือนกับคิดถึงที่ผ่านมาเหมือนกับเรื่องราวความของคุณเนี่ยเคยมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณคุณเป็นคนที่รักใครเนี่ยมักจะเหมือนกับได้รับสิ่งดีโดยเสมอมาเลยนะเพราะตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะมีคุณค่าในตัวคุณเองอยู่แล้วฉันไพ่9ดาบหรือ Nine of Swords หมายความว่าอยากให้ชาวราศีสิงห์ท่านเนี่ยเหมือนกับมั่นใจในสิ่งที่ผ่านมาว่าเราเองก็ไม่ได้แย่นะเราเองก็ทำดีที่สุดแล้วนะไม่ว่าคุณจะเคยผิดหวังหรือเสียใจกับความรักหรือว่าเจอความรักที่มันแย่แค่ไหนก็ตามฉันไพ่9ดาบหมายความว่าอีกคนนึงเนี่ยคุณเองอาจจะร้องไห้เสียใจคุณเองอาจจะผิดหวังกับความรักที่ใครหลายคนเป็นอยู่ในตอนนี้หรือที่ผ่านมาที่ไปนึกถึงความทรงจำที่เคยมีความสุขเคยรักกันแต่ตอนนี้อาจจะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางหรือเขาอาจจะไปทำดีกับคนอื่นไปรักคนอื่นมีความสุขคนอื่นไปแล้วแต่ไพ่9ดาบหมายความว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคุณก็เคยเหมือนกับได้รับการดูแลใส่ใจจากคนที่คุณรักอ่ะต่างคนต่างได้รับความรักจากแก่กันเนี่ยครั้งหนึ่งเคยรักกันก็พอแล้วฉันไพ่9ดาบผมนายแบบนี้ว่า ชาวราศีในเดือนเมษายนเนี่ยคุณเหมือนคนที่ผ่านมาแล้วนะอาจจะเหมือนกับไปนั่งดูรูปเก่าไปนั่งเปิดดูรูปโดยที่ไม่ตั้งใจอาจจะเหมือนกับไปนั่งคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมายังคงฝังอยู่ความทรงจำฝังในความรู้สึกเพราะเวลาคุณรักใครเนี่ยก็มักจะเชื่อมั่นในสิ่งดีทำสิ่งดีมาตลอดหรือตัวเองเนี่ยเวลารักใครก็มักจะมีคุณค่าในตัวคุณเองอยู่แล้วฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า8ถ้วยครับหรือ Eight of Cups เข้ามาอาจจะเป็นความรู้สึกที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยไปกอดคนอื่นหรือว่าไปมีความสุขคนอื่นแล้วอ่ะคุณทำได้เพียงแค่มองดูเขาเดินจากไปหรือมองดูเขาเนี่ยไปมีความสุขกับคนอื่นแล้วฉันไพ่8ถ้วยหมายความว่าเขาเดินจากคุณไปก็จริงนะแต่สิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ยคือ9ดาบมันคือสิ่งที่สวยงามที่สุดในตอนที่เคยรักกันก็พอแล้วอะแม้วันนี้เขาจะเดินจากคุณไปแม้วันนี้เขาจะไปกอดคนอื่นหรือเรียกคนอื่นก็ตามแต่ฉะนั้นไพ่2ใบนี้ ทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักที่เลิกลาคุณไปเนี่ยถ้าหากวันนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เขาไม่ไปจากคุณวันนี้เขาอยู่คุณเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับคนที่ยังเคยรักกันอยู่ก็ได้แต่เขาเดินจากไปแล้วขาก็ขาของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขาเห็นไหมครับฉะนั้นวันนี้เขาอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกวันนี้เขาจะไปเจอคนที่เขาต้องการหรือคนที่เหมือนกันกับเขาก็ได้นะเขาอาจจะไม่ได้รักคุณเหมือนกับที่เคยเป็นก็ได้หรือเข้ากันไม่ได้อาจจะเลิกกันด้วยเหตุผลบางอย่างแต่ไพ่9ดาบบอกว่าเหมือนกับตอนที่รักกันเนี่ยเหมือนกับคุณก็ให้สิ่งต่างๆห้ามดีต่อกันและกันแล้วว่าเคยปกป้องเคยดูแลกันแล้วแต่เราไปห้ามเขาไม่ได้หรอกนะครับที่จะไม่ให้เขาเนี่ยเดินจากไปหรือเลิกกับเราหรือว่าไปหาคนอื่นหรือไปเลือกคนอื่นนั่นแหละสุดท้ายก็ต้องปล่อยเขาไปหาคนที่เขาคิดว่าอยู่กับเขาแล้วมีความสุขเขาอยู่คนนั้นเขามีความสุขอะมากกว่าอยู่กับเรานั่นแหละเพราะถ้าเกิดเขาอยู่กับเราตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับคนที่เป็นไพ่3ดาบอะไม่มีความสุขก็ได้นะเขาอาจจะเหมือนกับอยู่กับเราแล้วมีความสุขอยู่กับเราแล้วเหมือนกับอยากไปหาคนอื่นเขาไม่ไปจากเราตอนนี้เขาอาจจะไปจากเราในอนาคตหรือว่าไปเลือกคนอื่นอยู่ดีแหละเพราะเขาอาจจะอยู่กับเราแล้วเขามองว่าเราไม่ดีก็มี ฉันไพ่สามดาบหมายความว่าเหมือนกับอาจจะอยู่ในความรักสามเศร้าใครหลายคนอาจจะเหมือนกับคนคนที่พยายามต่อสู้เพื่อเขาแต่เขามองว่าคุณไม่ดีมองว่าคุณเป็นยักษ์เป็นมารมองว่าคุณเป็นคนใจร้ายมองว่าคุณเหมือนกับไม่ดีพอสำหรับเขาก็มีนะครับฉันไพ่สามดาบหมายความว่าคุณเองเนี่ย ก็อยากจะบอกเขาเหมือนกันนะว่าเราก็ถือดาบแล้วก็บาดเจ็บเหมือนกันน่ะเราก็เหมือนคนคนหนึ่งนะต่อให้ร้ายแค่ไหนอ่ะเราก็เหมือนกับถึงร้ายก็รักเขาอ่ะนะครับถึงจะไม่ดียังไงถึงเขาจะมองว่าเราว่าร้ายนะครับมองเราเป็นยักษ์เป็นมารเนี่ยนะครับเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่รักเขานั่นแหละที่ต่อสู้เพื่อเขาอย่างเต็มที่ไปแล้วนั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยเขารู้ครับว่าคุณเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อเขาหรือทำดีเพื่อเขาตอนที่คุณรักเขานั่นแหละแต่อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่คุณสองคนเนี่ยนะครับที่เป็นเรื่องรักสามเศร้าหรือการนอกใจหรือการมีคนอื่นหรือว่าอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องความผิดหวังเสียใจกันไปหรือไม่เข้าใจกันไปแล้วเขาทิ้งคุณไปเนี่ยแหละแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าถึงคุณจะร้ายแค่ไหนอ่ะคุณก็มีหัวใจให้กับเขาไปแล้วคุณก็รักเขาไปแล้วเหมือนกับเขามองว่าเราเป็นทศกัณฐ์เราก็เอาหัวใจไปให้กับคนที่เรารักอะทศกัณฐ์ก็เอาหัวใจไปให้กับนางสีดาอย่างเงี้ยฉันไพ่ใบนี้ขอตอบเลยว่าชาวสิงห์หลายท่านเนี่ยเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นทศกัณฐ์มองคุณเป็นยักษ์เป็นมารแต่คุณก็เหมือนคนคนที่เอาหัวใจไปฝากไว้เขาอะรักเขาก็เลยทำแบบเนี้ยต่อสู้เพื่อเขาอาจจะมองเป็นปัญหาอาจจะมองว่าเราทำอะไรไม่ดีไปบ้างแต่สุดท้ายคนที่เรารักเนี่ยแหละเราเลยหัวใจไปฝากแต่เขากลับเอาหัวใจของเราเนี่ยไปทำร้ายหรือไปทิ้งนะครับหรือไปรักคนอื่นไปกอดคนอื่นเลือกคนอื่นมากกว่านั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าไพ่สามใบเนี่ยหมายความว่าคุณเนี่ยอาจจะผิดหวังเสียใจมาแล้วแต่อยากให้คุณเนี่ยปล่อยไปเถอะนะครับปล่อยวางความรักนี้ไปเถอะถ้าเกิดมันใช่เนี่ยนะครับยังไงก็หมุนเวียนชาติภพใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าความรู้สึกที่คุณเคยมีให้กับกันเนี่ยต่อให้เขาไปเลือกคนอื่นรักคนอื่นอีกก็ตามนะ แต่ที่บอกครับขาก็ขาของเขาอะทางเดินก็ทางเดินของเขาถ้าเกิดเขารักคุณจริงเนี่ยนะครับแล้วเขาไปหาคนอื่นแล้วเขาไปแล้วเหมือนกับเขาคิดได้เนี่ยเขาก็จะกลับเหมือนกับไพ่เก้าดาบอะจะกลับมาทำดีเหมือนเดิมจะกลับมาเลือกคุณจะกลับมานึกถึงสิ่งดีที่คุณทำให้กับเขานั่นเองนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยไพ่ใบนี้บอกเหมือนกับ The Star เข้ามาครับความรักของชาวราศีสิงห์เดือนเมษายนหมายความว่าการที่เป็น The Star เข้ามาคุณมีโอกาสคุณมีวาสนาคุณมีสิ่งดีเข้ามาฉันชาวสิงห์ในเมษายนเนี่ยอาจจะเหมือนกับดวงที่มีเสน่ห์นะครับมีคนมารักมาเมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์นะครับมีคนมาเสน่หานะครับมีเหมือนกับโชคลาภมีการที่เหมือนกับเดินทางต่อมีโอกาสความหวังใหม่ๆเข้ามาคุณมีเหมือนกับดวงที่เขาเรียกว่าดวงเหมือนกับ มีโอกาสมากกว่านั้นนะมีสิ่งดีเข้ามามากมายเลยนะครับคนที่เขารักคุณจริงเนี่ยมันจะเหมือนกับเงาอันนี้เลยจะจับมือเราไว้จะไม่ทิ้งเราไปอ่ะเขาจะไม่มีวันนอกใจเราจะไม่มีวันจะทิ้งเราไปนะต่อให้จะทิ้งกันไปหรือจากกันไปก็ตามเนี่ยเขาก็จะกลับมาแต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คู่คุณเนี่ยนะครับต่อให้มันเหมือนกับพันหมื่นชาติภพวนเวียนหรือว่ากลับมากี่ชาติก็ตามอ่ะเขาก็ไปจากคุณอยู่ดีอ่ะฉันไพ่ The Star ไปนี่หมายความว่าเรากลับมาเหมือนกับรู้คุณค่าตัวเองดีกว่าเพราะเรามีคุณค่ามีเสน่ห์ใครหลายคนอาจจะถึงขั้นแบบโดดเด่นเรื่องหน้าตาเรื่องชื่อเสียงนะครับหรืออยู่ได้ได้ดีแล้วอะเลยอยากให้คุณเนี่ยปล่อยวางรักนี้ไปนะครับถ้าเกิดมันใช่พันหมื่นชาติภพเนี่ยมันจะหมุนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยต่อให้เรากลับมาเห็นกับใบหน้าเขากลับมาถึงความรู้สึกกลับมาตามเขาเนี่ยนะครับต่อให้ทำยังไงเนี่ยเขาก็ไม่กลับมาอยู่ดีอะใช่ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับ ต่อให้รอเขาเป็นพันๆชาติภพเป็นหมื่นๆชาติภพเนี่ยก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้หรอกถ้าเกิดเขาจะจากคุณไปหรือทิ้งคุณไปอ่ะแต่ถ้าเกิดเขาคือรักแท้ของคุณจริงๆเนี่ยเขายังไงเขาก็จะกลับมารักษากลับมาจับมือคุณเอาไว้กลับมารักคุณเหมือนกับที่เคยเป็นนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่า Five of Swords นะครับหรือไพ่5ดาบเข้ามาไพ่ใบนี้ผมบอกถึงความรู้สึกของเขาว่าเขาเหมือนกับโยนความรักคุณทิ้งลงไปแล้วเห็นไหมครับคนคนนี้เหมือนกับเขาคิดว่าเขาจะมาก็ได้จะไปจากคุณก็ได้เขาคิดว่าเขาชนะคุณน่ะแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าเขาต่อให้เขาโยนหัวใจลงไปมาเท่าไหร่นะโยนหัวใจโยนความรักคุณไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยสุดท้าย5ดาบกับไพ่8ถ้วยอ่ะเขาอยากไปอยู่คนที่เขาเลือกได้เห็นไหมครับคนที่เขาคิดว่าเขากอดแล้วเขามีความสุขคนที่ใส่หน้ากากเข้าหาเขาอ่ะเขาอาจจะลืมไปแล้วว่าเราเคยรักกันน่ะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าคนที่เขาทำร้ายคุณหรือเดินจากคุณไปนะหรือทิ้งกันไปเนี่ยเขาคิดว่าเขาไปเจอคนที่เขาดีกว่าแต่สุดท้ายคนที่รักเขามากที่สุดหรือคนที่เข้าใจเขานะครับยอมเจ็บยอมเสียใจแทนเขาเนี่ยนะครับไม่งั้นคุณคงไม่ยอมปล่อยเขาไปหรอกก็คือชาวราศีสิงห์นั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้หมายความว่าถึงคุณจะร้ายหรือคุณเขาจะมองคุณเป็นทศกัณฐ์เนี่ยคุณก็มีหัวใจให้กับนางสีดาคุณก็รักคนคนเดียวอ่ะเอาหัวใจไปฝากเขานะครับเขาจะทำมันหรือทำร้ายมันเนี่ยก็แล้วแต่เธอก็แล้วแต่เขาเลยนั่นเอง ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าสิ่งที่คุณสูญเสียไปมันคือรักแท้วันใดวันหนึ่งเขาไปก็จริงนะแต่เขาจะตามหาคนแบบคุณเนี่ยคงจะไม่เจออย่างแน่นอนนะครับคนที่เคยทำดีกับเขาคนที่เข้าใจเขาทุกอย่างคนที่ยอมเจ็บยอมเสียใจเพื่อเขาขนาดนี้ ฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่า The Star เข้ามานะครับแล้วก็ The Tower ทำนายความรักของชาวราศีสิงห์ในท่านเลยว่าใครที่สามารถ อยู่ในความรักสามเศร้านะครับหรือเขาไปรักคนอื่นแล้วหรือใครก็ตามเลิกราคนรักมาเกิน8เดือนเกิน1ปีไปแล้วเนี่ยแนะนำแบบนี้เลยว่าคุณมีโอกาสมีคุณค่าที่จะออกมาจากความรักที่มันไม่ดีอ่ะที่เราหัวใจไปให้เขาแต่เขากลับทำร้ายหัวใจมันน่ะที่เราเหมือนกับทำเต็มที่เพื่อเขาแต่เขากลับมองว่าเราเป็นคนไม่ดีมองว่าเราเป็นปัญหาบ้างแหละทั้งที่เราทำทุกอย่างเพื่อเขาที่เราเหมือนกับรักเขาถึงต่อสู้เพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฉันไพ่ The Tower หมายความว่าทุกอย่างมันอาจจะพังไปแล้วนะครับบ้านหลังนี้เราเคยคิดสร้างบ้านกับเขาคิดอยู่กับเขาแบบครอบครัวแต่เหมือนกับเราอาจจะแต่งงานกับเขาด้วยซ้ำแต่ Tower หมายความว่าบ้านหลังนี้มันสร้างคนด้วยคนเดียวไม่ได้หรอกมันต้องเหมือนกับอีกคนนึงต้องสร้างด้วยต้องมาอยู่ต้องมาซ่อมแซมด้วยกันนั่นแหละผมแนะนำว่าสิ่งที่มันจบไปเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับการปล่อยวางการปล่อยหละความรักนี้ไปถ้าเกิดมันใช่ก็กลับมาแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยมันก็เหมือนกับคนที่เหมือนกับต่างคนต่างไปหลุดพ้นนะแต่คุณนั่นแหละจะเจอความรักที่ไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดหรือเสียใจนะครับคุณอาจจะเจ็บปวดกับสิ่งที่คุณรักใครสักคนหนึ่งมากๆแต่มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณเคยทำให้ใครสักคนหนึ่งไปนั่นเอง ผมเลยนะว่าไพ่ไปต่อมาเนี่ย ค่อนข้างจะเด่นชัดตรงที่ว่า King of Wands หรือพระราชาถือไม้เท้าทำนายความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเลยว่าคนรักที่เลิกลาคุณไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะกลับมานั่งอยู่ตรงนี้จะกลับมานั่งตามควันนั่งตามควันเห็นไหมครับความทรงจำนั่นแหละกลับมานั่งคิดถึงเรื่องราวต่างๆนานาที่ เคยมีความสุขเคยเขาไม่มีวันลืมคุณหรอกผมขอทำนายแบบนี้นะกันคนรักที่เลิกลาไปเขาไม่มีวันที่จะลืมคุณหรอกสุดท้ายเขาจะกลับมานั่งคิดนั่งจดจำความทรงจำจะมานั่งดูคุณแทนจะมานั่งนึกถึงภาพคุณแทนน่ะในวันที่คุณเนี่ย The Star เข้ามาเห็นไหมครับในวันที่คุณหลุดพ้นแล้วในวันที่คุณเกิดชาติกับชาติมาเกิดหรือหลุดพ้นหรือเกิดใหม่ไปแล้วฉัน The Star เข้ามากับ The Judgment หมายความว่าการปล่อยโชคชะตาการปล่อยไปตามโชคชะตาการหลุดพ้นการปล่อยวางความรักนี้ไปอ่ะถ้าเกิดใช่มันก็หมุนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะเหมือนคนคนนึงที่เจ็บเห็นไหมครับที่เห็นเขาเนี่ยไปรักคนอื่นไปเลือกคนอื่นนะครับหรือการที่เหมือนกับเขาทิ้งเราไปก็จริงนะทั้งที่เราเชื่อใจเขาที่เรารักเขามองเขาเป็นคู่ชีวิตหรือสร้างบ้านอยู่ด้วยกันนะแต่ The Judgment กับไพ่ The Star หมายความว่าการที่เหมือนกับปล่อยไปตามโชคชะตาเพราะไม่สามารถเหมือนกับพันหมื่นชาติภพวนเวียนก็ไม่สามารถเปลี่ยนชะตาได้อะแต่เหมือนกับ The Judgment กับ The Star หมายความว่าคุณอาจจะมีอะไรที่ทำดีต่อกันไปแล้วคุณอาจจะรักเขามากๆนะครับมันเหมือนกับยังมีความรู้สึกดีๆที่ยังติดค้างในหัวใจของเขาอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมานั่งถึงกลับมานั่งคิดถึงคุณกลับมาถึงสิ่งความทรงจำที่มีให้แก่กันนะครับที่มีต่อคุณนั่นเอง แต่ทำนายไว้ก่อนเลยว่าความรักของชาวสิงห์จากนี้ไปเนี่ยใครก็ตามที่เลิกราคนรักหรือว่าตัดสินใจว่าจะพอเนี่ยทำนายว่านี่คือการหลุดพ้นนี่คือการเริ่มต้นความรักใหม่นี่คือการจะพบเจอสิ่งดีเข้ามาแต่ขอเพียงแค่คุณเนี่ยอย่าไปใช้อารมณ์อย่าไปผิดหวังอย่าไปกลัวความเจ็บปวดเสียใจกับที่ผ่านๆมาหรือกลัวความผิดหวังนะครับขอให้เชื่อมั่นในความรักปล่อยวางรักนี้ไปนะครับเดี๋ยวมันก็เจอสิ่งดีเจอคนรักที่เข้ามาที่มันคู่ควรกับเราเองอะแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเป็นขึ้นมาว่า The Hanged Man นะครับไม่เกิน5เดือนไม่เกิน3เดือนนะครับทำนายแบบนี้แล้วว่า The Hanged Man เข้ามา อาจจะยังทันตรงที่ว่า The Hanged Man เห็นไหมครับใครที่เลิกกันเหมือนกับเวลายังไม่ห่างเกินไม่เกิน3เดือนไม่เกิน5เดือนเนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อ เข้าใจปรับความเข้าใจกันคุณอาจจะทะเลาะกันเรื่องอารมณ์นะครับหรือการที่ทำอะไรไปตามอารมณ์การนอกใจการเลือกคนอื่นแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าอาจจะลองส่งข้อความนี้ส่งคลิปนี้ไปหาเขาให้เขารู้ว่า The Judgment กับ The Star ครับเรายังคงรักกันอยู่หรือเปล่าเรายังคงคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าเรายังคงเหมือนกับจำได้หรือเปล่าเราเคยมีความรู้สึกดีๆเคยใส่ใจเคยมีครอบครัวหรือถึงขั้นแบบเราเคยดูแลกันเคยจับมือกันอะอยากจะจับมือกันให้มันแน่นอยู่หรือเปล่ายังอยากจะตามรักคืนสู่หัวใจกันอยู่หรือเปล่านั่นเองแต่ถ้าเกิดใครสักคนเคยส่งคลิปนี้ไปแล้วเคยทำทุกอย่างเพื่อเขาไปแล้วเคยบอกว่ารักนะครับอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจเราเนี่ยสุดท้ายผมขอทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็น The Hanged Man เข้ามาครับเหมือนที่ทำนายให้เลยว่าสุดท้ายเขาจะกลับมานั่งคิดถึงกลับมานั่งทรมานกลับมานั่งตอนที่เขาอยู่คนเดียวนั่นแหละทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียวนั่นแหละเขาจะคิดถึงคุณเขาจะนึกขึ้นได้ว่าคุณคือคนที่คอยแบบทำให้เขารู้สึกสบายตัวเข้าใจเขาหรือเจ็บแทนเขาถ้าไม่มีคุณเนี่ยเขาอาจจะมีความสุขแบบนี้หรือเขาอาจจะไม่ได้ไปเจอคนที่เขาต้องการก็ได้นะคุณคือคนที่เหมือนกับเดินมาส่งเขานั่นแหละต่อให้เขาจะมองว่าคุณไม่ดียังไงก็ตามหรือร้ายยังไงก็ตามนะแต่ด้วยหัวใจด้วยความรักด้วยน้ำตาด้วยความเจ็บปวดเนี่ยวันนี้เราเดินมาส่งเขาอะให้เขาไปรักคนอื่นให้เขาไปเจอคนที่ดีเจอคนที่เขาต้องการนั่นแหละ นะครับเช่นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Two of Cups หรือไพ่2ถ้วยครับ ทำนายความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษายนเลยว่า ดวงชะตาคนโสดมีโอกาสพบเจอความรักคู่รักคู่แท้นะครับที่เข้ามาเป็นไพ่2ถ้วยการสละโสดคนที่เข้ามาอุปการะอุปถัมภ์คู่แท้ที่บอกเนี่ยหมายความว่าคนที่เข้ามาปัดเป่าสิ่งที่มันเหมือนกับทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าตัวเองเจอสิ่งดีตัวเองมีความรักที่ดีได้นะมีคนเข้ามาเขาเรียกว่าเหมือนกับเขาคิดว่าคุณเป็นดวงแบบเดอะสตาร์ดวงมีคนรักอุปถัมภ์เมตตาหน้าตาดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมีเสน่ห์นะครับคนรักคนเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่คุณมักจะไปจมอยู่กับสิ่งที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมา5ดาบครับใครอยู่ความรักที่เหมือนกับถูกทำร้ายเขาไม่เห็นคุณค่าความรักไม่เห็นคุณค่าหัวใจคุณเนี่ยก็เดินออกมา move on ปล่อยวางรักนี้ไป นะครับเพราะไพ่สองถ้วยหมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยคุณมีคู่นะคุณมีคนรักที่เขารักคุณจริงๆแบบที่คุณเป็นมีโอกาสพบเจอคนรักเนื้อคู่นะครับหรือคนรักเข้ามาอุปการะอุปถัมภ์แต่คุณต้องยอมเปิดใจคุณอย่าขังตัวเองไว้กับความสาปความทรมานนะครับหรือความเสียใจใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับหัวใจมันแตกสลายไปแล้วก้อนหินยังแตกสลายเลยหัวใจเราก็แตกสลายเช่นกัน ฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน3เดือนถึง5เดือนเนี่ยส่งคลิปนี้ไปหาเขานะครับผมทำนายแบบนี้แล้วกันว่าจะมีการกลับมาพูดคุยติดต่อกันถ้าเกิดเลิกรากันไม่เกิน3เดือนไม่เกิน5เดือนเนี่ยส่งคลิปนี้หรือการบอกเขาเองก็ได้ว่า The Judgment นะ ขอโทษที่เป็นแบบนี้หรือบอกเขาเองก็ได้ว่าเข้าใจได้ยินเสียงหัวใจเราบ้างหรือเปล่าอยากจะรักกันอยู่หรือเปล่านะครับจำได้หรือเปล่าเราเคยรักกันเคยมีสิ่งด้วยกันมากแค่ไหนนะครับฉันไพ่สองถ้วยกับ The Star หมายความว่าช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการฟื้นฟูรักษาความสัมพันธ์ที่สูญเสียไปถ้าไม่เกิน3เดือนถึง5เดือนแต่ถ้าเกิดเกินไปแล้วเนี่ยก็อาจจะต้อง move on นะครับเกิน1ปีหรือว่า เกิน8เดือนนะ อาจจะต้อง move on แล้วถ้าเกิดเกิน8เดือนนะครับนี่แนะนำแบบนั้นเพราะว่าใครหลายคนถูกทำร้ายจิตใจหรือว่าการที่เหมือนกับอยู่แล้วมันเจ็บอยู่อยู่แล้วมันเสียใจอยู่แล้วเหมือนกับถูกทรมานอยู่แบบนี้ไปไหนก็ไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอ่ะ ฉันไพ่ Oracle เห็นไหมครับแนะนำชาวสิงห์หลายท่านเลยว่า Moon Dance น่ะอยู่กับรักที่อยู่บนเส้นด้ายบางๆเห็นไหมครับถ้าเกิดใครอยู่บนเส้นด้ายบางๆแบบนี้จะเจ็บวันไหนก็ไม่รู้จะเลิกกันไปวันไหนก็ไม่รู้จะนอกใจวันไหนก็ไม่รู้ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้เดินอยู่บนเส้นด้ายเพื่อคนที่เรารักอ่ะยอมเจ็บก็ขึ้นมาใหม่ยอมเจ็บก็ปีนขึ้นมาใหม่อยู่แบบนี้เมื่อไหร่เราจะไปถึงฝันเมื่อไหร่เราจะไปถึงดวงจันทร์ที่เราเคยวาดไว้กับเขานั่นแหละ ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าจงเดินตามความทรงจำจงเดินบนเส้นทางที่มันไปถึงดวงจันทร์นะครับอย่างมีความสุขไม่ใช่เดินอยู่บนรักที่มันอยู่บนเส้นด้ายบางๆนะครับจะเจ็บเมื่อไหร่จะเจ็บร้องไห้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะขาดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะครับก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ